Eiger Grey นะครับที่จะเป็นสีที่ถูกออกแบบมาจะเป็นสีเทานมนมอ่อนๆนะครับ Smart Tailgate ของเราก็คือเดินถือของมาปุ๊บเขาก็จะเปิดอัตโนมัติ หรือจะได้ไฟ Ambient Light นะครับสีแดงมาให้ และการเย็บหนังมาให้พร้อมกับเดินด้ายนะครับสีเขียวนะครับ Lime Green การโชว์กล้องนะครับ360 องศามีมาให้
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆครับ มาดูโฉมการเปิดตัว Isuzu mu-X ครับ The Next Peak รถรุ่นใหม่ของเขา การดีไซน์หน้าตาใหม่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแบบเร็วๆหน่อยนะครับ จุดเด่นอย่างแรกครับที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงนั่นคือหน้าตาครับ หน้าตาของเขาเราจะเห็นนะกระจังหน้าถูกออกแบบมาใหม่ครับ โลโก้ Isuzu ชุดไฟก็ถูกออกแบบมาใหม่ ในลักษณะในสไตล์แบบเป็น Dynamic Blade นะครับก็คือเป็นเหมือนใบมีดนั่นเองนะก็คือจะเป็นไฟ daytime นะครับและตัวชุดไฟหน้านะครับแบบ LED คือชุดโคมไฟหน้าถูกออกแบบมาเป็นแบบนะครับ Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาดูกระจังหน้านะครับเราจะเห็นว่ากระจังหน้าที่ถูกดีไซน์ใหม่นะครับโดยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะใช้ว่า Black Dynamic Grille นะครับจะมีตัวกล้องนะครับแล้วก็จะมีหมุด grille แบบนี้เป็นสีเงินๆนะครับและโลโก้ RS ใหม่นะครับเราจะเห็นว่าเป็น lime green นะครับหรือสีเขียวสะท้อนแสงก็ได้ แล้วก็ตัวโลโก้ RS ก็จะเป็น Black Chrome ไล่ลงมากระจังหน้าจะมีความแตกต่าง แล้วก็มีการ เล่นนะครับสีดำแบบ gloss black และที่จุดแตกต่างอีกอันหนึ่งคือตัวชุดตกแต่งนะครับกันชนด้านล่าง และตรงนี้ครับจะมาเป็นแบบสีโครมที่มาเป็นสีเงินๆแบบนี้สวยงาม ดูดุดันมากขึ้น ชุดโคมไฟนะครับตรง fog lamp เนี่ยจะมีชุดตกแต่งเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับไฟ fog lamp เป็น LED และมี Air Curtain ขนาดใหญ่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าการออกแบบหน้าตาของเขามาดุดันมากขึ้น และเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับ และเรามาดูด้านข้างตัวรถครับ แตกต่างจากในตัวรุ่น Ultimate หรือในรุ่นเดิมๆของเขามา พอเป็น RS มันจะมีความดุดันเข้ามา เราจะเห็นนะครับ มีชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาใหญ่มากๆ และดูดุดันมากๆ รวมไปถึงในชุดนะครับล้อแม็กที่มาแบบขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงา แล้วก็ดูครับการตกแต่งเป็นก้าน 6 ก้าน สวยงามมาก และมองเข้าไปเห็นจานเบรกนะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์นะครับ แต่ว่าเสียดายนะ ถ้าคาลิเปอร์นี่ใช้เป็นสีเหลืองเขียวนี่มันจะดูแบบดุดันมากขึ้น และชุดช่วงล่างยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอิสระ4ล้อ คราวนี้เราจะเห็นว่าพอมาในรุ่นนี้จุดแตกต่างจากรถรุ่นเดิมๆนะครับ รุ่นปกติ RS จะมีแถบนะครับด้านข้างติดออกมาพร้อมโลโก้ RS ที่มีมาให้นะครับ และในตัว RS เนี่ยจะมานะครับกับภายนอกที่มี 2 สีนะ เป็นสีเทาใหม่กับสีขาว และเป็น two-tone หลังคาดำ การตกแต่งบันไดด้านข้างมีมาให้ และมันตกแต่งบันไดอย่างเดียวไม่พอ ยังมีชุดตกแต่งสเกิร์ตข้างมาให้เพิ่มเติมอีกแบบนี้นะครับ ตัวบันไดก็เป็นสีดำตัวรถถูกออกแบบมาเป็นสีเดียวกันนะครับ ที่จับเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกัน กระจกมองข้างเป็นสีดำ roof rail ด้านบนเป็นสีดำเงา ซุ้มล้อด้านหลังสีดำแบบนี้ ล้อนะครับเป็นสีดำพร้อมกับระบบดิสเบรก4ล้อ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว ข้างหลังก็เป็นแบบ ไฟลิงก์นะครับ และที่เราเห็นไหมครับ โลโก้ตัวล้อแม็กจะมีเป็นสี lime green แบบนี้เลยนะ สวยงามนะครับชุดแต่งมีบังโคลนมาให้ คราวนี้เราไล่มาดูด้านหลังครับ ส่วนการเติมน้ำมันนะครับ ฝาถังอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นเลยว่ารองรับน้ำมันสูงสุดคือ B20 แล้วก็ถังน้ำมันก็รองรับได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังไม่ต้องเติม AdBlue ครับ และด้านหลังครับมาเป็นแบบ Full LED และออกแบบดีไซน์เป็น Dynamic Blade เหมือนกับในชุดโคมไฟด้านหน้าเห็นไหมครับ ความแตกต่างกันนะครับ เป็น Full LED มาแล้ว แล้วก็โลโก้นะครับ RS และถ้าถามว่ามันมีความแตกต่างยังไง ฝาท้ายถูกดีไซน์ใหม่ให้รับกับชุดโคมไฟนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสันมุมนะครับแตกต่างขึ้น มีสปอยเลอร์หลังคาไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนมาให้สวยงาม เด่นๆ อีกอันหนึงก็คือในเรื่องของกันชนด้านล่าง เราจะเห็นนะครับว่ามีการดีไซน์นะครับไฟนะครับด้านหลังไฟถอยด้านหลังตรงนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แล้วก็มีการออกแบบแผง diffuser นะครับเนี่ยมีครีบออกมาสองข้างนะครับมาให้ มียางอะไหล่มาให้นะครับ การตกแต่งด้วยกรอบสีดำโลโก้นะครับ mu-X นะครับมาเป็นแบบ black chrome ตรงนี้นะครับมีมาให้ และฝาท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ Smart Tailgate นะครับเดินเข้ามาใกล้ๆ ฝาท้ายจะเปิดเอง พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึง 6 จุดนะครับ อันนี้ยังคงเดิมของดียังคงมีไว้ และเพิ่มเติมในเรื่องของกล้องรอบคัน 360 องศาครับ และจุดเด่นอีกอันนึงที่เพิ่มเติมมานะครับในรุ่น RS จะได้ไฟ Ambient Light นะครับสีแดงมาให้ และการเย็บหนังมาให้พร้อมกับเดินด้ายนะครับสีเขียวนะครับ lime green อันนี้ก็คือมีความหรูหราเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เราเข้ามาดูภายในสิ่งที่เราจะได้มาในรถรุ่นนี้นั่นคือเบาะไฟฟ้านะครับที่ปรับได้แบบ 8 ทิศทางแบบนี้เลยนะครับ สูงต่ำนะครับปรับได้นะครับ และตัวพวงมาลัยต้องบอกแบบนี้เพื่อนๆ ในรุ่น RS จะได้ทุกอย่างที่มันท็อปเหนือท็อปเข้าไปอีกจากแต่ก่อนมีแต่ Ultimate ใช่ไหมครับ พอมาเป็นรุ่นนี้เราจะได้นี่ครับพวงมาลัยหนังเหมือนกันพวงมาลัย 3 ก้านเหมือนกัน จุดเด่นหลักๆ คือหน้าจอ 9 นิ้วที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมกับเชื่อมต่อแบบ wireless ไร้สายมาให้อยู่แล้วนะครับ และฟังก์ชันในเรื่องของระบบ ADAS ที่เราจะเห็นนะครับ กล้องรอบคัน ด้านบนนะครับก็จะมีกล่องในเรื่องของระบบ ADAS กล้องคู่มีมาให้ กระจกนะครับมองด้านหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้ คันเกียร์ถ้ามองอันนี้คันเกียร์ยังเหมือนเดิมนะครับตัวคันเกียร์เอง ในการ layout ต่างๆ ยังคง layout เดิมนะครับในรุ่นนี้ที่เรามารีวิวเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมีมาให้นะครับ ก็ปุ่มขับเคลื่อน4ล้ออยู่ตรงนี้ ภายในถูกออกแบบมาเป็นโทนสีดำนะครับ มีไฟนะครับมีมาให้ครบถ้วนนะฮะนี่นะครับมีมาให้ แต่ว่าตัวงานเนี่ยจะมีการออกแบบในเรื่องของหนังนะครับมาให้นะครับเนี่ย soft touch นะครับเดินด้ายนะครับ Stitching นะครับสีเขียวนะครับและใน mu-X ใหม่นะครับพลาดไม่ได้เลยมีปุ่มปูนปูนของเรานะครับมาแล้วนะครับหรือปุ่ม DPF นั่นเองครับก็รองรับน้ำมันยูโร 5 แล้วครับและจุดเด่นที่น่าสนใจเห็นไหมครับการตกแต่งและมี Ambient Light ตรงนี้นะครับเราจะมีไฟ Ambient Light โชว์ในรุ่น RS จะเป็นไฟ Ambient Light สีแดงถ้าเป็นรุ่น Ultimate จะเป็น Ambient Light สีขาวตัวเบาะถูกออกแบบดีไซน์มาใหม่เดินด้าย Stitching นะครับสีเขียวแบบนี้มาเลยฮะแต่โครงทรงเนี่ยยังเหมือนเดิมนะเพื่อนๆยังมีปีกเบาะมาและพอเราซื้อ RS ครับนี่ครับเราจะได้หัวหมอนที่โดนปักคำว่า RS แบบนี้มางานโคตรดีเนียนหลังคาข้างบนเป็นหลังคาทึบนะครับยังไม่ได้แบบว่าหรูหราขนาดมีเรื่องของ panoramic glass roof อันนี้ไม่มีนะเอาล่ะที่เท้าแขนมีมาให้ตรงนี้จะเหมือนกันและรุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ Terrain Mode พอมันเป็นเรื่องของระบบขับ4จะมีเรื่องของ Terrain Mode มีเรื่องของ Rough Mode นะครับที่เอามาช่วยใช้ในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 สามารถใช้ได้ในรุ่น RS มีให้ครับกลับมาหน้าจอกลางที่เราดีไซน์มาใหม่เห็นไหมครับการโชว์กล้องนะครับ360 องศามีมาให้นะครับเราสามารถจะปรับลูกเล่นนะครับตัวรถมุมกล้องต่างๆเห็นไหมครับเป็น 3D และเวลาเราวิ่งนะครับผ่านสิ่งกีดขวางจะสามารถมองกล้องจากด้านหน้าได้นะครับอันนี้ถือว่าดีมาให้เลยนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นนี่เห็นไหมหลังคาดำก็มีมาให้ตัวรถเราสีขาวในกล้องนี้ในภาพนี้ก็แสดงเป็นสีขาวเหมือนกันครับภายในแถวที่2นะครับก็มาเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ3แถว7ที่นั่งนะครับการออกแบบคล้ายด้านหน้านะครับดูการดีไซน์เบาะสามารถพับได้นะครับหัวหมอนปักคืองานดีขึ้นนะครับแล้วก็เพดานเนี่ยปุ่มปรับแอร์นะครับมีด้านบนไฟนะครับแต่ไฟยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับมาดูด้านหน้าซิอ๋อโอเคยังโชว์ความเป็นหลอดไส้อยู่นะครับแต่ว่าก็โอเคแหละนี่คือหลักๆนะครับที่ภายในเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะครับส่วนแอร์ไม่มีแอร์ย้ายไปอยู่ด้านบนตรงนี้เป็นช่องเก็บของมีนะครับ USB Type C มาให้ 2 ช่องก็ถือว่าครบถ้วนและเมื่อมาดูแถว 3 ครับขออนุญาตข้ามไปเหมือนเดิมแถว 3 ก็ตกแต่งเหมือนด้านหน้านะครับเบาะเป็นเบาะสีดำนะครับพร้อมกับในเรื่องของนี่เราจะเห็นนะครับว่ามีด้าย stitching นะครับแล้วก็ปรับระดับทิศทางได้ด้านข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆครับไปเจาะรายละเอียดตัวรถอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าแล้วเรามาดูนะครับเครื่องยนต์ยังได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับมาใช้อยู่ในรุ่น RS นะครับแรงม้า 190 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรเหมือนเดิมนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องยนต์นี่ DDI Blue Power ยังมาเช่นกันแต่จุดที่เปลี่ยนแปลงคือสามารถรองรับในเรื่องของ Euro 5 แล้วนะครับแต่ฝากระโปรงนะครับแม่ถ้าท็อปเหนือท็อปแล้วน่าได้ในเรื่องของโช้คอัพคู่ อัพขึ้นไปอย่างเงี้ยจะคุ้มมากเลย และสรุปปิดท้ายนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเรายังไม่รู้ราคาณตอนนี้นะครับคลิปนี้ออกไปเนี่ยราคายังไม่ออก แต่พี่เอกจะใส่นะครับด้านบนให้ว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่กี่ล้านเพื่อนๆดูตอนนี้ก็ลองเดากันดูนะครับว่าน่าสมควรจะซื้อไหมเราจะซื้อในตัว RS หรือจะไปเอา Ultimate ดี เดี๋ยวจะพาทุกคนครับไปดูในตัว RS ขับเคลื่อน 2 ล้อ และสีที่เป็นสีพิเศษออกมาเฉพาะในรุ่นใหม่นี้ครับและอย่างที่เห็นนะครับนอกจากตัวเมื่อกี้นี้ที่เราพาเพื่อนๆไปดูเป็นตัว RS ตัวท็อปนี่คือในรุ่น Ultimate ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมาแตกต่างในเรื่องของคิ้วซุ้มล้อที่จะไม่มีนะครับแต่หน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันและชุดแตกต่างก็คือในเรื่องของกระจังหน้า กระจังหน้าที่เราเห็นใน Ultimate ในรุ่น RS มีเฉพาะแค่รุ่นนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ในตัว Active นะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นก็จะเหมือนกันหน้าตาจะถูกออกแบบเหมือนกันนะครับแต่ว่าในชุดโคมไฟจะเป็นชุดโคมไฟเดียวกัน และใน Ultimate เนี่ยภายในเนี่ยก็จะมาออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
และคันนี้นะครับที่พาเพื่อนๆมาคือสีใหม่ครับ นี่คือสี Eiger Grey นะครับที่จะเป็นสีที่ถูกออกแบบมาจะเป็นสีเทานมนมอ่อนๆนะครับ กระจังหน้านะครับคันเมื่อกี้ที่เราพาดูคือสีขาว แต่กระจังหน้าถูกดีไซน์เหมือนกันนะครับกันชนเขาบอกว่าเป็นกันชนที่ fighter jet นะครับที่ถูกออกแบบมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าในลักษณะกระจังหน้าจะมาเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ แบบนี้กล้องถูกซ่อนโลโก้ Isuzu จริงๆนะโลโก้ Isuzu ตรงนี้นะ ถ้าเป็นแบบ black chrome นะเหมือนกับโลโก้ RS จะดูดุดันมากขึ้น และพอมาอยู่กับจับคู่สีเทาใหม่แบบนี้นี่เฮ้ยน่าสนใจ ชุดโคมไฟอย่างที่บอกไปโคมไฟเหมือนเดิมนะครับที่เป็นออกแบบเป็นแบบใบมีด แล้วก็มีไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบ LED มาให้ไฟ fog lamp มีมาให้ แต่จุดที่อยากจะเพิ่มเติมให้เพื่อนๆดูครับ ดูด้านใต้กันดีกว่าครับ ด้านใต้เนี่ยพอ mu-X ใหม่เนี่ยถูกออกแบบให้มีความดุดันมากขึ้น มีขอลากนะครับอยู่สองข้างแบบนี้ วัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ พอทนนะฮะแต่ถ้ากระแทกแรงๆเนี่ยคงไม่ได้ แต่ด้านใต้ตรงนี้จะเห็นไหมครับมีเสียงเคาะเป็นเหล็กอยู่นะครับการแคร้งด้านล่างการกระแทกใต้เครื่อง คือเราสามารถนะครับว่าการออกแบบครั้งใหม่ของ Isuzu เนี่ยพร้อมเอาไปลุย เอาไปให้ลุยดุดันมากขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้างกันครับ ถ้าเรามองด้านหน้ากระจกบังลมเราจะเห็นนะครับ กล้องคู่นะครับระบบ ADAS ของ Isuzu ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ และในตัวเวอร์ชั่นใหม่ก็เพิ่มระบบขึ้นมาอีก 5 อย่างเลย ก็จะมีในเรื่องของ Lane Keep Assist System นะครับ ก็คือควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมทิศทางของรถนะครับ ตามคันหน้าคือ Traffic Jam Assist นะครับ พร้อมกับระบบควบคุมให้อยู่ในเลนคือ Lane Departure Prevention นะครับ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้ารถโค้งนะครับ ตัวรถก็จะโค้งตามคันหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็คือการแจ้งเตือนออกนอกเลนก็มี และมี Rear Cross Traffic Brake ที่เพิ่มเติมมาจากแต่เดิมมีแค่ Rear Cross Traffic Alert ครับ โดยมิติตัวรถนะครับของในตัวรุ่น mu-X นะครับความยาวเขาอยู่ที่ 4,850 ความกว้าง 1,870 และความสูง 2,875 ฐานล้อของเขานะครับอยู่ที่ 2,858 มิลลิเมตรและ ground clearance 235 มิลลิเมตรยังคงเดิมอยู่นะครับและในด้านข้างอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับจะมาในเรื่องของดำเราบอกไปแล้วสีขาวนะครับเป็น two-tone นะครับและสีเทาใหม่ก็เป็น two-tone เช่นกันแต่จุดหนึ่งที่เราสังเกตนะครับเรื่องคิ้วตกแต่งนะครับในตัวกระจกในรุ่น RS มากับสีดำเงาแบบนี้เป็น Black Gloss นะครับแต่ถ้าในรุ่น Ultimate รุ่น Active จะมากับสีเงินนะครับอันนี้ต้องบอกว่าความดุดันมากขึ้น roof rail ด้านบนนะครับเป็นสีดำเงามีมาให้นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างคราวนี้เราไล่มาด้านหลังคือเราคงไม่ต้องพูดถึงน้ำมันแล้วเมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นนะครับรุ่นนี้ที่เห็นอยู่เป็นรุ่นขับ2นะครับเมื่อกี้นี้ที่เรารีวิวไปแรกเป็นรุ่นขับ4ด้านนอกไม่เห็นมีความแตกต่างเลยนะครับเห็นไหมตัว mu-X Black Chrome มีมาให้ Isuzu ถึงบอกไงว่าน่าจะเป็น Black Chrome นะแต่มาเป็นแบบสีเงินนะครับกล้อง 360 องศามีมาให้ Smart Tailgate มีมาให้เซ็นเซอร์ 6 จุดมีมาให้การตกแต่งด้านล่างนะครับเป็นสีดำมาให้ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมท่อไอเสียออกทางด้านขวานะครับชุดช่วงล่างนะครับของรถรุ่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นด้านหลังเป็นแบบ five link เรามาดูด้านท้ายกันครับ Smart Tailgate ของเราก็คือเดินถือของมาปุ๊บเขาก็จะเปิดอัตโนมัติหรือสั่งเปิดจากในตัวที่เราจับฝาท้ายก็ได้และเบาะนะครับเป็นแบบ3แถว7ที่นั่งการพับเบาะก็เหมือนเดิมครับเราเคยรีวิว mu-X ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับการพับเบาะเหมือนเดิมในรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีการดีไซน์ของตัวหนังที่แตกต่างกันนะครับมีการเดินด้ายที่แตกต่างกันเพิ่มเติมเข้ามาด้านท้ายยกมาที่เก็บของด้านหลังแบบนี้มีมาให้นะครับ และนี่คือย้ำนะครับนี่คือรุ่นขับ2นะครับและยังไม่ลืมจุดดีของ mu-X ครับนี่มีที่โหนขึ้นมาให้นะครับที่เสา A ก็จับดึงขึ้นมาคราวนี้มองออกไหมครับว่าเราอยู่ในขับ4ขับ2มองไม่ออกใช่ไหมเพราะมันเหมือนกันครับแตกต่างก็แค่ปุ่มขับ4หายไปเห็นไหมครับอันนี้ก็คือในเรื่องของโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะครับในรุ่นนี้ไม่มีแต่เราจะเห็นว่าหน้าเหมือนกันภายในก็เหมือนกันการตกแต่งนะครับในเรื่องวัสดุหนังต่างๆเหมือนกันเดะเลยคันเกียร์ยังเหมือนกันเลยกล้อง360มีมาให้เช่นกันนะครับถึงแม้จะไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อก็มีมาให้อันนี้เป็นจุดดีนะครับเราจะเห็นว่าคันนี้เป็นสีเทาใหม่หลังคาดำตามรูปนี้เลยมีเหมือนเดิมนะครับเรื่องแอร์ต่างๆมีมาให้กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้โทนภายในเป็นสีดำแบบนี้พร้อมกับไฟมีมาให้แต่จับตรงนี้โอ้ยร้อนไหมนะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับอันนี้คือประมาณหนึ่งและในรุ่น RS นะครับเราจะเห็นว่าจะมีในเรื่องของไฟนะครับ ambient สีแดงเบาะ RS เหมือนเดิมอันนี้มีมาให้นะครับและเข้ามานะครับในรุ่นนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นขับ2หรือขับ4นะครับการพับเบาะฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับนี่ครับนะครับแอร์ก็มีมาให้การนั่งนะครับก็นั่งสะดวกสบายแต่เห็นไหมครับว่าถ้าเรานั่งยาวๆแล้วขับขี่ ควรระมัดระวังแบบนี้เลยนะครับ ห้ามนี่คือห้ามนะ ห้ามเอาขาวางนั่งหลังแบบนี้ ห้ามแบบนี้ ห้ามทุกอย่างนะครับ ให้นั่งปกตินะครับแหมพี่เอกก็จะล้านนั่งแบบนี้ซะด้วยสิ เพิ่มความยืดขาให้สะดวกสบายนะครับ นี่ก็คือขับ 2 หลักๆประมาณนี้ เครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ และเรามาดูเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตัวเครื่องยนต์ขับ 2 คันนี้นะครับ ความที่ท็อปเหนือท็อปยังไม่มีในเรื่องของโช้คมาให้ อันนี้เจ็บครับ อยากให้มีโช้คนะครับ มันจะดูดีมากขึ้นนะฮะ ก็มาลุ้นราคากัน เอาล่ะ เครื่องยนต์ต้องบอกแบบนี้ในรุ่น RS เครื่องยนต์มีเฉพาะ 3.0 เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆ อยากได้ 1.9 แน่นอนเหมือนเดิมครับ Active ก็มี Ultimate ก็มีนะครับ แต่พอมาเป็นตัว RS 3.0 ล้วนๆนะฮะ เครื่องยนต์ก็ 190 แรงม้าเหมือนเดิม 450 นิวตันเมตร ยังไม่ได้มีการปรับจูนอะไรที่มันแรงขึ้นนะ ยังไม่มีข่าวมาแบบนั้น เอาล่ะ ประมาณนี้สำหรับในตัวขับเคลื่อน 2 ล้อครับ และปิดท้ายคลิปกันนะครับ เพื่อนๆ มีความรู้สึกยังไงครับ ที่เสียดายอย่างหนึ่งคือเราอะยังไม่ได้รุ่น Ultimate ให้เพื่อนๆ ได้ดูเต็มๆ แต่อย่างที่เห็นนะครับ ดูแล้วชอบกันไหมนะครับสำหรับหน้าตาใหม่ของในตัว m ิ X ต้องบอกว่าเพิ่มความดุดัน ยิ่งในตัวรุ่น RS เนี่ยมีในเรื่องของการออกแบบสีเหลืองนะครับ ต้องบอกว่าเป็น lime green นะครับแบบนี้นะครับก็ ดูแปลกดี ส่วนใหญ่เราจะติดกับคำที่เป็นตัวท็อปตัวแรงใช้สีแดงเข้ามา แต่อีซูซุเลือกที่จะใช้เป็นสีเหลืองแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เอาล่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์กันมานะครับ ราคาพี่เอกขออนุญาตแปะไว้ด้านบนนะครับ เพราะคลิปนี้ออกไปพร้อมกับงานเปิดตัว launch ในตัว m ิ X และเพื่อนๆคงอาจจะทราบราคากันไปแล้วด้วยว่าราคาคันนี้เท่าไหร่ รับได้ไหมครับ กับราคาที่เปิดตัวมาแบบนี้ ว้าวไม่ว้าวพิมพ์คอมเมนต์มาด้วย เพราะตอนนี้ที่เราทำรีวิว เราไม่รู้ว่าว้าวหรือเปล่า อยากให้เขาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 1.5 ล้าน บวกลบแค่ไหน พิมพ์มาบอกด้วย หรือมันจะทะลุเกินไปมากกว่านั้น ก็ลองดูนะครับ เอาล่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วย เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ฝากติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ